พลตำรวจเอกกิตติรัฐ พันธุ์เพ็ชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีโสภณ สารพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผบกปคบและพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผบกปร่วมกันแถลงข่าวความคืบหน้าการประชุมติดตามความคืบหน้าคดีดิไอคอนกรุ๊ป พลตำรวจเอกกิตติรัฐเปิดเผยว่าสำหรับการเข้าแจ้งความตลอดช่วงเช้าวันนี้พบว่ายังคงมีผู้เสียหายเดินทางมาเพื่อรับบัตรคิวในการแจ้งความที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางประมาณ ห้าสิบ คิว และตั้งแต่วันที่ สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาพบว่ามีประชาชนเดินทางมาแจ้งทั้งสิ้น หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คนรวมมูลค่าความเสียหายทั้งสิ้นกว่า สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้านบาทพลตำรวจเอกกิตติรัฐกล่าวต่อว่าขณะนี้ผู้ต้องหาทั้ง สิบแปด คนอยู่ในการควบคุมที่เรือนจำพิเศษส่วนการขยายผลอยู่ระหว่างการสอบสวนทั้งเรื่องเส้นทางการเงินการวิเคราะห์บัญชีการเงินโดยวันนี้มีการไปตรวจค้นทั้งหมด สิบเอ็ด จุดซึ่งเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องในฐานะพนักงานและคนใกล้ชิดกับผู้ต้องหาทั้ง สิบแปด คนโดยตอนนี้อยู่ระหว่างการปฏิบัติการตรวจค้นและยังไม่ได้รายงานผลเข้ามาเนื่องจากต้องการที่จะปิดข้อมูลหรือหลักฐานต่างๆที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อคดี สำหรับหมายจับล็อตที่สองอยู่ระหว่างการตรวจสอบและสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและจะเกี่ยวข้องกับ สิบเอ็ด จุดที่ไปตรวจค้นหรือไม่อยู่ที่พยานหลักฐานหากพบพยานหลักฐานชัดเจนจะดำเนินการตามกฎหมาย ส่วนกรณีภรรยาของนายกันกันตถาวรที่มีรายชื่ออยู่ในหมายจับล็อตที่สองด้วยหรือไม่พลตำรวจเอกกิตติรัฐตอบว่าขณะนี้ยังไม่พบรายชื่อและยังไม่พบว่ามีการเดินทางออกนอกประเทศ สำหรับกรณีเรื่องคลิปเสียงทั้งหมดขณะนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นผู้รับผิดชอบร่วมกับบก.ปปป.ซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนและขยายหลักฐานทั้งหมดว่าเกี่ยวพันกับผู้ใดบ้างซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดได้